โอ้ nice guy thank you
Good job, guys. Good job.
โอ้ยชนะ พอไม่มีใครเข้าพอยเฮ้ยชนะงงเด้อเฮ้ยงงงงง รอดได้ก็แปลกแล้วอะเพื่อนไปไหนหมดอะเฮ้ยอยู่ให้ยิงให้โดนหน่อยสิ ไป เราเห็นแววนาย ไป ดีมันต้องอย่างงี้โอ้โห โอ้ยมุนมาสิ สวัสดีค่ะพบกับ SiNE amSiNE Channel ค่ะวันนี้มาที่ Overwatch นะคะ จะเลือกตัวอะไรดี วันนี้ SiNE เล่น Quick Play ละกัน ไม่ได้ลงเกมนี้นานมาก นะ ก็ช่วงนี้มีโอกาสได้เล่นก็เลยมาเล่นสักหน่อยนะคะ เปลี่ยนหัวบ้าง เปลี่ยนหัวบ้าง ลง Dragon City ไป โอ้รัวๆเลยช่วงนี้นะคะ ก็ใครที่สาย Dragon City เนาะก็ติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้ SiNE พยายามจะลงเกมให้หลากหลายขึ้นแล้วกัน ขอมา Quick Play เพราะตอนนี้ Compat ของ Overwatch แบบแมตช์นั้นมากมาก ไม่ได้เล่นด่านนี้นานแล้วอะ นี่มีใครเล่น Overwatch ไหมอะ ยังเล่นอยู่ไหม เรียกว่าอย่างเงี้ย <laughs> กำลังจะรู้สึกเศร้าใจถ้าเกิดเซิร์ฟปิดขึ้นมา เราจะ เสียใจมาก เพราะนี่เป็นหนึ่งในผู้ที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ <laughs> ยิงไม่โดนอะเฮ้ย อยู่ให้ยิงให้โดนหน่อยสิ มีคนออกจากเกม Quick Play เนาะ เปลี่ยนตัวไหม ไม่เอาละนะ เล่น Zenyatta กันดีกว่า เปลี่ยนตัว มาจ้า โอ้เล็บออกจากเกมกันเยอะมาก ตอนนี้มันสิ้นหวังขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องแบกความสิ้นหวังละอะ เราต้องเจอความหวังใหม่ทุกคน ฮันโซยิงแม่นเกิน <laughs> กะว่าจะส่งรูปไป รูปแบบ รวมๆ ส่งมาเป็นมังกรกลับมา ทำไมตายง่ายจังตะกี้ ฆ่าฮันโซให้ได้ทุกคน เอาฮันโซลง ฮันโซลง นี่คือยิงอะไรก็ไม่โดนเดี๋ยว what อะ เรียบแล้ว พี่ป้อม ใจเย็นลูก พี่ป้อม ขอบคุณที่มีคน ไปหล่อยฮะ ไป เราบุกกันดีกว่า เฮ้ยหยุดหยุดหยุด ไม่น่าสู้ด้วยเลย เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ <laughs> ทำให้เขาไม่เข้าพอยต์มันเป็นแผนเป็นแผน โอ้นี่ก็ยิงแม่นเหลือเกิน AR AR เข้าหัวตลอด นิดเดียว เอาฮิวไป เริ่มเข้าที่เริ่มเข้าที่ใช้ได้ ว้าย อ้าวโอ้ยชนะพอไม่มีใครเข้าพอยเฮ้ยชนะงงเด้อเฮ้ยงงงงง ชนะแล้ว เร็วมาเร็วมา <laughs> สมก็เป็นควิกเพย์อันนี้ยิงแม่นมากคันโซเขา ปวดหัวเลย ไหนอะมีเราอยู่หนึ่ง <laughs> หนึ่งในนั้นคืออยู่เป็นมันจะยิงแม่นอะไรเบอร์นั้นวะ ไม่เข้าใจอะ โหวตดิโหวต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 ตัวเองนะฮะ ไม่มีอะไรเลย จบแล้วมีช็อตอะไร ไฮไลท์ไหม อาจจะมีแต่ก็ดูไม่น่าจะเป็นช็อตที่สวย ชอบมาดูอะว่ามันมีไฮไลท์อ่านไหมคือถ้ามันดีนี่ intro ใหม่ intro ใหม่ไม่ขิงไม่ขิงสวยปะ ซื้อใหม่ เข้าหัวอยู่แต่ว่ายิงไม่ได้ตายในรอบเดียวอะ มีความไม่โดนแล้วสุดท้ายก็ตายจ้ะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ยิงป้อมตายโอเคไปจบตานี้กันเถอะ โอเคมากันต่อนะคะที่Quick Play กันอีกแล้วแต่ว่าตานี้ก็ดูเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปพอยต์ให้ได้ล่ะ เล่นนานๆแหละ ก็ดูทรงละ มันไม่ได้สวยงาม เลยเริ่มต้นแต่อาจจะจบดีแบบตาที่แล้วก็ได้ อันนี้พักกินข้าวก่อนแล้วก็ มาให้อารมณ์เย็นนะคะ โอ้ my god รอดได้ก็แปลกแล้วอะเพื่อนไปไหนหมดอะ ไป เรายังมีความหวังนะคะ เสียงมันห่างๆป่ะแป๊บนึง ฮัลโหล โอ้ยมองไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนล้มตาย หลับไปซะ เอาเข้าไปจ้ะ สาบานได้ว่านี่คือ Quick Play อ๋อบ๊อบนี่คือก็ว่าอยู่ว่าใครมองไม่เห็น บ๊อบยืนแบบ อะไรอ่ะปล่อยบ๊อบได้แย่มาก แต่จังหวะพลาดมันก็ไม่มีคน ไป เราเห็นแววนาย ไป ดีมันต้องอย่างนี้โอ้โห เนี่ยบูทถูกคนก็จะรู้สึกมันแบบนี้นะคะ น้องทำดีน้องทำดี ไป มีใครหลับหน้าบ้าน มาอีกแล้วเพื่อจะตายแล้ว เราก็จะตายเหมือนกัน มา รู้แล้วรู้แล้วใจะเย็นลูก หิวอยู่ เนี่ยกินข้าวแล้วมีแรงนี่แบบโอ้โรยแรง อ่ะทุกคนดูไฟตอนแรกมันเหมือนมันจะบุกไม่ได้ไง บีไฮ ต้องบอกพลอยๆกันสักหน่อยโอเคเฮ้ยพอดีเฮ้ยเพิ่งโอ๊ย มันมาแล้ว โอ้ไม่เอา เอาตายสิโอ้ ใจหายไปที่ตาตุ่ม ลุ้นน่ะเวลาที่แบบเหมือนจะโดนแบบ เกนจิเล่นอ้าอย่าเพิ่งตายลูกอย่าเพิ่งตาย ไม่ได้เมอร์ซี่ฉันเมอร์ซี่ฉันต้องไป เมอร์ซี่คู่เขาเออ โอ้ยบูทเมอร์ซี่ เอาบูทไปเพื่อให้เมอร์ซี่ตายน่ะ มันเป็นสุดลับอยู่ เพื่อนที่เล่น Ana นะคะเพื่อนหมีเคยสอนไว้ว่า เขาเล่น Ana เก่ง บอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีกฎในการ boost คือถ้าเกิดแบบเพื่อนใกล้ตายอะไรเงี้ยก็ boost ไปเพราะว่ามันทางเลือกมันก็น้อยแล้วเนาะ เราก็ boost ไป แต่กี้เมอร์ซี่เราตายไม่ได้เราเลยต้อง boost เมอร์ซี่สักนิดนึง ทำถูกทำถูกเข้าหลักการนี้ เพื่อนต้องภูมิใจแหละเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ให้เพื่อน เพื่อนต้องภูมิใจเพื่อนต้องภูมิใจ คือปกติเราจะ boost คนที่แบบเฮ้ยใกล้ ulti ใช่แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอ้ยเราแบบไม่อยากให้ใครตายก็ boost ไปเลยให้พลังมันเร่งไว้มันจะได้เลือดเยอะนะคะ หลักการมันได้หลักการมันได้เข้ากฎข้อ3มั้งกฎข้อ2คืออะไรวะ กฎข้อแรกคือ boost คนใกล้ ulti กฎข้อ2ก็คือ boost ไปไม่รู้อ่ะอันนี้น่าจะกฎข้อ3 <laughs> ลงมาคอหักวะ อย่างนี้นะแล้วก็การที่จะทำให้สลบ ตอนนั้นเพื่อนถามแล้วว่าทรายจะทำยังไงให้สลบแบบว่าเลือกยังไงก็ยิงยิงมั่วๆไปแหละ มันสลบก็คือถือว่าสำเร็จแหละแต่ว่าช่วงหลังๆเริ่มเล่นดีขึ้นก็จะแบบเลือกแบบว่าเฮ้ยโอเคคนนี้น่าจะแบบ อ่ะเรายิงแม่นขึ้นเราก็จะแบบเออศัตรูใกล้มาก็ยิงให้สลบอะไรอย่างนี้ ใช้ได้เพื่อนต้องภูมิใจ พักกินน้ำก่อน วันนี้กินโรตีแหละ มาพร้อม ต้องชนะแล้วป่ะ เราจะได้ปิดจ็อบกันสักที วาบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้สิ เมอร์ซี่ชัด ปกป้องเมอร์ซี่ ตั้งชื่อคลิปว่า ปกป้องเมอร์ซี่เหรอเมอร์ซี่ที่รักนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโดนต่อย มันทำร้ายเมอร์ซี่ด้วยทำร้ายเราด้วย เออ ใจเย็นลูก โอ้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เอายิงไม่โดนนะ <laughs> ฮิวก็ไม่โดน โหยโดนดัน ต้องกรุ๊ปก่อนไหม มาให้ฮิวก่อน เออ จะมีใครไหมตรงนั้นตามเขาไปดีไหมเนี่ย ฮ่าใช้ได้ เดี๋ยวนะอันติได้อยู่ เออไปไปไปน่าจะจังหวะนี้แล้วล่ะ เออแบบนี้ โอ้ยยังสวยเลย ยิงให้หลับได้ โอ้ my god <laughs> ก็คือ ดีนะที่หลบหลุมมา ไม่งั้นก็คือโดนต่อยตาย ไหนไหนไหนอยู่ไหน เฮ้ย มีคนบุกแล้ว นอนไป อย่าไปปลุกมันสิ โอ้ยหนอ เออ ต้องอย่างนี้ โอ้โห มันอ่ะเดี๋ยวมีใครอยู่ข้างหลัง อ่ะ ใช้ได้เฮ้ย ตัวดีอ่ะ โอ้ย ไฟลุก โอ้ย เป็นตาที่ทับใจตัวเอง ดีจริงๆ กองอวยตัวเองหนึ่ง มา เออ ต้องระวัง นั่นไง ว่าแล้ว จังหวะเนี้ยเนี่ยแหละ อยู่กับอะไรฮะ อยู่ที่โล่งไม่ได้เลยอะกลัวแบบว่าพุ่งอย่างเดียว
I'll rest when I done.
ไปเร็ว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 มาละวับวับหน่อยสิ อ้าวเพื่อนล้มแล้ว อ๋อยังไม่ต้องแล้วหรอ มีใครอีกไหม เข้าทางไหนมา มีคนมาอีกแล้ว มาจากข้างหลังหมดเลยเว้ย รอบนี้ ไปไป ปกป้องเอกราช <laughs> เล่นนานๆแล้วมันจะสนุกตรงนี้ โอ้สมัยก่อนยิงไม่แม่นเลยอะ คือไม่สนุกเลยอานาเป็นอะไรที่เล่นยากมาก แต่ตอนหลังคือเล่นเล่นบ่อยเล่นบ่อยเล่นบ่อยแล้วรู้สึกอานาสนุกจริง เหมือนอารมณ์แบบ DPS ผสมแบบฮิวอะ
My team needs me.
ตายแล้ว
Rendezvous at my position.
regroup อย่างเดียว
Watching your back. Rendezvous at my group up at my position.
กรุ๊ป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  เขาไปทางไหนกัน มานี่มา guys ไม่โดน มีคนโดนสลบบ้างแหละ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ว้าว สุดยอด เหมือนมีใครวิ่ง มาล่าเหรอตะกี้ เกียม ต้องชนะแล้วปะ จังหวะนี้ yes จบสวยมากทุกคน ดู Play of the Game ดีกว่า แต่คิดว่าไม่น่าใช่ โดนโหวตเลย I'm good teammate ช่วยอะไรเขาบ้างไหมเนี่ย อ๋อ ตอนนั้นไง ตอนบูธนั้นไง ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ได้ช่วยบูธเลย อ๋อ ฝั่งนู้น เย่ ขึ้นแท่นด้วย แอสซิดด้วย โหวตซี รออะไร จบแล้ว อุ้ยได้หลุดบอกด้วย เปิดแป๊บ ว้าว อันนี้ emote แบบ อันนี้มีกี่ emote แล้ว มีหมดละ เฉยๆอะ emote นี่ นั่นแหละ skin เนี่ยจำชื่อนี้ไม่ได้พี่เหรอ ชื่อ Doomfist ชอบบอกว่าต่อยมวยต่อยมวย ชื่อเลยนะ ไปดูจังหวะเท่ๆของเรากันเถอะ โอ้ตอนไหนอะ <laughs> โอ้ยยิงว่าโดน ยิงอะไรอะ โอเค โอเค มั่วมั่ว อ่ะ มั่ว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  เป็นจังหวะชุลมุน ไฮไลท์งงดิว่าแบบมันดูดีตรงไหนใช่ปะอยู่ๆก็จับให้เฉย โอเคปะเดี๋ยวต่อมาจ้า พร้อมรบตาสุดท้ายแล้วสำหรับ Quick Play มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นก็สวยๆ งามๆ อยู่นะ รอบนี้ อุ๊ย อยู่หลังเพื่อน โอ้โห มาไม่หยุด เหมือนจะมีใครมาขวา ช่วยด้วย เกนจิอยู่ข้างบน เกนจิโบบ เกนจิ behind
It'll take more than that to keep me out
เตือนเพื่อน เพื่อนฟังออกไหมอะ ฮ่า ตายหน้าบ้านไม่สวยนะ ถอยก่อน โอ้ย my god เปลี่ยนตัวดีไหมอ่ะ
Get back in the fight.
กบก่อนกบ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  ไม่ไหวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น MOIRA ดีกว่า โอ้ please เกนจิไปเถอะเอาเกนจิออกไป อ่ะ เมื่อกี้ต่อยก็ไม่โดน ใช้ได้ คอหัก <laughs> พยายามจะปล่อยอันติให้ใครสักคนแต่หันไปเจอ ไม่เจอใครเลย ไปไปไป บอกเพื่อนสักนิดหนึ่งพร้อมจะบูทแล้วนะ เดินช้ามาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนใครจะอ๋อโอเค เห็นคนมีแววแล้ว เอาอะไรปะลูก ถูกต้อง โอ้โห บูทได้สวย โดนบ้างไหมน่ะอุตส่าห์บูท โห เหมือนจะไม่ได้เลยไหมลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวได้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  โอเครอบนี้เรา ไม่ตายไม่ตาย ไป เอาให้ฮิวไม่ได้ อ่ะทรงดีทรงดีใช้ได้ โอ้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 ยตายละ ไปไปไป โอ้โอ้โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ชุลมุนมากสุดท้ายตาย ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วปะ ได้เหรอได้เหรอ ได้ย่าเหรอเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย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  ลั่นอ่ะอันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจให้เลยลั่นแหละ ลั่นลั่น <laughs> Group up ใหม่ดีกว่านะฮะ <coughs> Regroup regroup ต้อง regroup แล้ว
I will keep you healed.
จังหวะนี้ต้อง regroup แล้วป่ะ ใครอะใครทำเธอ
I have your back. You're going to be okay.
เออมันแดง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 หมดเลย โอ้ยยิงยาสลบยังไม่โดนเลย รอบนี้
Go. I give you
โอ้ยตายแน่ๆ แม็กคีไปแล้ว
التكرار يعلم الشطار. Group up at my position. Need to move the payload. Taking damage.
โอ้
Get back in the fight.
ไม่ไหวมั้ง
Healing in hand.
มีใครจะร่วมบุกเข้าไปได้บ้างเนี่ย
I have
บุกยากจุงเลย
You're powered up. Get in there.
เอาไปเถอะ สักหน่อยเถอะ ไปเข้าไปสู้ไปอะไรสักอย่าง
You'll be fine.
ไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวละ
It's going to hurt. Nap time.
ใช้ได้อะ ใครอะอยู่ข้างหลังอีกเด้อ มันมีใครอยู่ข้างหลัง
Be okay.
โอเค อะ พากันดันรถได้ละ ใครอะโอ๊ย ป่ามั่วมากตอนนี้นะฮะ เฮ้ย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 มาล่าอยู่ไหนอะ
This will help.
เอาไปก่อนยาสลบ
You're going.
อ่ะเรารอดทุกครั้งเว้ยกับการคอหักในรอบนี้ อย่าให้เพื่อนเกาะแตก รู้แล้วใจะเย็นผมหิวให้ไม่ทัน ทำไงให้หิวทันเนี่ยอ้าว โดน ล่นมาเลย ยากจง รอบนี้คิดว่าบูทแล้วก็ เปลี่ยนตัวอื่นดีกว่าไม่ไหวแล้ว รู้สึกดูสักษาสาหัสยังไงก็ไม่รู้ มาตายหน้าบ้านนี่ก็เสียศักดิ์ศรีไปนิด บุกหน่อยสิลูก เออบุกหน่อยไหม เออบุกแบบนั้นเลย เออสักหน่อยไหม ไปตายละเราไปเปลี่ยนตัวดีกว่า มาจ้ะ ไหวไหมเนี่ย ทีมคิวด้วย บุกออกไปไม่ได้อ่ะ ยากจง หนีก่อนหนีก่อน ไม่ได้ต้องห้ามให้เพื่อนก่อแตกห้ามให้เพื่อนก่อแตกเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้เยี่ยมเยี่ยม พยายามดันเข้าไปก่อน มันต้องได้แหละรอบเนี้ย We can do it เข้าไป ทำไมเข้าจะไม่ได้แล้วนะ โดนดึงอ่ะ อันติไม่สวยเลยตะกี้ โอ้ยลุ้นลุ้น โอ้ลุ้นขี้แตกมากครับทุกคน โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องห้ามมีคนตายห้ามมีคนตายห้ามมีคนตาย
The body decays. Calm yourself.
โอ้ nice guy thank you
Good job, guys. Good job.
อะไรนะ จุบๆเหรอ <laughs> โอ้ยอันนี้ฝั่งนู้นแน่เลย เดี๋ยวดูซิว่าโดนลูกลงไหม ตอนไหนอะ มีศพเราไหม โอ้โห ศพสุดท้ายนะฮะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทราย สู้ Overwatch ได้สำเร็จด้วย เดี๋ยวดูสิ เรามีไฮไลท์แฮะ เขาโหวตเรามาด้วยแหละ ไหนไฮไลท์ โอ้ยสวยงาม เฮือกสุดท้าย เรียกว่าเฮือกสุดท้ายไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีไดไดไดเห็นไหม วิ่งหนีไดไดไดโอ้วิ่งวิ่ง ไม่ตายไม่ตายเพราะไดไดได คือถ้าสะดุดหินตอนนี้คือล้มเลย เพราะเลือดน้อยมากจริง โอเค ไปละค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ